นายพลดูเลยสวัสดีครับคลิปนี้ก็มีความคืบหน้า ข่าวคราวเกี่ยวกับรถไฟความเร็วสูงไฮสปีดไทยจีนนะครับผม ยังไม่ถึง 1% นะครับช้านะครับผมช้า 61.51% เริ่มผลิตรถปีนี้ ก่อนที่จะฟังรายละเอียดในคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้นายพลด้วยนะครับ ซูมงานระบบสัญญา 2.3 รถไฟไฮสปีดไทยจีน เฟส 1 กรุงเทพมหานครนครราชสีมาคืบหน้า 0.95% ช้ากว่าแผน 61.51% ฝ่ายจีนเร่งออกแบบรายละเอียดขบวนรถ เริ่มผลิตปีนี้เตรียมเฟ้นหาผู้รับจ้างเดินเครื่องงานติดตั้งรางงานระบบ ขณะที่การรถไฟแห่งประเทศไทย up speed งานโยธาคาดส่งมอบพื้นที่บางส่วนให้ฝ่ายจีนเริ่มวางรางปลายปี 2568 เปิดบริการปี 2571 การก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงไฮสปีดนะครับระยะที่ 1 หรือเฟสที่ 1 นะครับช่วงกรุงเทพมหานคร นครราชสีมา 14 สัญญา ระยะทาง 253 กิโลเมตร วงเงิน 1.79 แสนล้านบาท รถไฟไฮสปีดสายแรกของประเทศไทย ที่เริ่มพิธีตอกเสาเข็มเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2560 ถึงวันนี้ก้าวสู่ปีที่ 8 ได้ผลงานในภาพรวม 39.47% ล่าช้า 41.42% ก่อสร้างเสร็จ 2 สัญญา อยู่ระหว่างก่อสร้าง 10 สัญญา และรอลงนามอีก 2 สัญญาโฟกัสสัญญาที่ 2.3 งานระบบราง ระบบไฟฟ้าและเครื่องกล รวมทั้งจัดหาขบวนรถไฟและจัดฝึกอบรมบุคลากร วงเงิน 50,633 ล้านบาท ดำเนินการโดยฝ่ายจีนบริษัท China Railway International และบริษัท China Railway Design Corporation ได้ผลงานเพียง 0.95% ล่าช้า 61.51% อยู่ระหว่างออกแบบรายละเอียดการระบบรถไฟความเร็วสูงและออกแบบระบบต่างๆที่เกี่ยวข้อง รวมถึงออกแบบขบวนรถไฟซึ่งหารือร่วมกับการรถไฟแห่งประเทศไทย เช่นการเลือกสีภายในภายนอกลวดลายและห้องน้ำ เบื้องต้นคาดว่าฝ่ายจีนจะออกแบบแล้วเสร็จ และเสนอการรถไฟแห่งประเทศไทยพิจารณาและเริ่มกระบวนการผลิตตัวรถได้ภายในปี 2568 ใช้เวลาไม่เกิน 2 ปี และเริ่มทดสอบการเดินรถประมาณปลายปี 2570 ราว 6 เดือน ก่อนเปิดบริการในปี 2571 ซึ่งเป็นแผนเปิดบริการที่ยังตรึงแผนล่าสุดไว้ จากเดิมได้เลื่อนมาเรื่อยๆ จากแผนเปิดบริการครั้งแรกในปี 2566 จนถึงตอนนี้ยังใช้ขบวนรถฟู่ซิงหาว รุ่น CR 300 ใช้ความเร็วสูงสุด 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่วิ่งจริงสูงสุด 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นำขบวนรถเข้าไทย 6 ขบวน 48 ตู้ 1 ขบวนมี 8 ตู้ ประมาณ 560 ที่นั่งต่อขบวน ไม่มีตั๋วยืน ใน 6 ขบวนจะวิ่งให้บริการ 4 ขบวนและสำรองไว้ 2 ขบวน ตัวรถเป็นรถปรับอากาศขนาดกว้าง 2.8 ถึง 3.7 เมตร ยาว 20 เมตร สูง 3.7 เมตร แบ่งประเภทที่นั่งเป็น 3 ระดับ จัดเรียงแบบ 3-2 ตลอดความยาวตู้โดยสาร จัดเรียงฝั่งละ 2 ที่นั่ง แล้วก็มีช่อง Business ด้วยนะครับ Business Class นะครับ เก้าอี้เดี่ยวนะครับ ฝั่งละ 1 ที่นั่ง ใช้ตู้โดยสารหลังห้องคนขับ ในขบวนรถมีห้องน้ำแบบระบบปิด และมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ นอกจากนี้ฝ่ายจีนเตรียมเปิดประมูลราคา หาผู้รับจ้างติดตั้งระบบราง ระบบไฟฟ้าและเครื่องกล ระบบรถไฟความเร็วสูงที่เกี่ยวข้องด้วย คาดว่าปลายปี 2568 การรถไฟแห่งประเทศไทยจะทยอยส่งพื้นที่ก่อสร้างที่แล้วเสร็จบางส่วนให้ฝ่ายจีนเริ่มเข้าติดตั้งระบบราง ระบบไฟฟ้า และระบบเครื่องกลได้โดยเฉพาะในส่วนที่ก่อสร้างได้ผลงานเกิน 50-60% ตามที่เคยตกลงกันไว้ ปัจจุบันการรถไฟแห่งประเทศไทยได้เร่งรัดงานก่อสร้างและแก้ปัญหาบางสัญญาที่ยังมีปัญหาอุปสรรคและงานล่าช้ากว่าแผนอยู่มาก ไม่ว่าจะเป็นสัญญาที่ 3-1 แก่งคอย กลางดง และปางอโศก บันไดม้า 4.16% ล่าช้า 8.13% สัญญาที่ 3-5 โคกกรวด นครราชสีมา 12.13% ล่าช้า 77.94% สัญญาที่ 4-2 ดอนเมืองนวนคร 1.74% ล่าช้า 98.07% สัญญาที่ 4-4 ศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อย 29.87% ล่าช้า 3.59% และสัญญาที่ 4-6 พระแก้วสระบุรี 9.04% ล่าช้า 0.86% ความล่าช้าส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบจากงานเวนคืนเอกชนมีพื้นที่ก่อสร้างได้ไม่ถึง 50% เช่นสัญญาที่ 3-1 และสัญญาที่ 4-2 รวมถึงการเบิกจ่ายค่างานในระยะเวลาค่อนข้างนาน ทำให้มีผลต่อสภาพคล่องของผู้รับจ้าง และการปรับแผนงานเช่นสัญญาที่ 3-5 มีแผนปรับเป็นทางยกระดับส่วนอีก2สัญญาที่รอลงนามสัญญาที่ 4-1 ช่วงบางซื่อดอนเมือง ระยะทาง 15.21 กิโลเมตร รอแก้ไขสัญญาร่วมลงทุนโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบิน ดอนเมืองสุวรรณภูมิอู่ตะเภา เนื่องจากเป็นช่วงที่มีโครงสร้างที่ซับซ้อน คาดว่าจะลงนามสัญญาไม่เกินเดือนมีนาคม 2568 ครับก็ รถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินเนี่ยมันก็มาดึง ให้โครงการอื่นล่าช้าไปด้วยนะครับตามที่นายพลได้เสนอข่าวในคลิปที่ผ่านมานะครับ และสัญญาที่ 4-5 ช่วงบางโพพระแก้ว รอความชัดเจนเรื่องรายงานผลกระทบด้านทรัพย์สินทางวัฒนธรรม ของแหล่งมรดกโลกนครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาเชื่อมโยงกับสถานีรถไฟความเร็วสูงอยุธยา ซึ่งผู้เชี่ยวชาญจากองค์กรเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก ลงพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลงพื้นที่ประเมิน HIA ก็คือผลกระทบ ทางด้านวัฒนธรรมและทรัพย์สินมรดกโลกนั่นนะครับผมแล้วนะ รอฝ่ายไทยปรับลดหลังคาสถานีอยุธยาลงให้ต่ำกว่า35 เมตร บางท่านก็บอกว่าโรงแรมมันสูงกว่าเลย <laughs> นะบางท่านก็มาคอมเมนต์บอกว่าโรงแรมเห็นสร้างสูงกว่าเลย นะ รวมทั้งปรับอาคารสถานีไม่ให้โครงสร้างทับซ้อนสถานีเดิม เพื่อนำรูปแบบเสนอผู้เชี่ยวชาญภายในวันที่ 3 มีนาคม 2568 และรอรายงานผ่านความเห็นชอบตามขั้นตอนต่างๆอีกประมาณ 1 ปี การรถไฟแห่งประเทศไทยได้นำเรื่องเสนอนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เพื่อลงนามกับบริษัทบุญชัยพาณิชย์ 1979 จำกัด ผู้รับจ้างก่อสร้างทางวิ่งไปก่อน รอการเห็นชอบจากนายสุริยะ พร้อมปรับแผนงานเร่งรัดการก่อสร้างไม่ให้กระทบแผนการเปิดบริการในภาพรวมอดใจรอไปก่อนนะครับก็ติดปัญหาความล่าช้า หลากหลายประการอย่างที่รายละเอียดที่นายพลได้เล่าข่าวมาข้างต้นนะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ หากท่านมีข้อมูลเพิ่มเติมติชม คอมเมนต์มาพูดคุยกับ Nai phon ดูเลยนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ